สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับเพื่อนๆสวัสดี FC ชาวไทยทุกๆท่านแล้วก็สวัสดี FC ชาวต่างประเทศทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสวัสดีวัยรุ่น 5G ที่รักการปลูกต้นไม้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะบอกว่า มาแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกันเนาะนะหลายหลายคนที่อยู่ในวงการต้นไม้ผมก็เชื่อว่านะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็สั่งออนไลน์นะครับบางคนก็ซื้อบางคนก็ขายนะครับสำหรับผู้ขายก็ต้องบอกว่าเมื่อมีคนซื้อแล้วเนี่ยนะฮะการแพ็คของส่งของของต้นไม้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องแพ็คอย่างดีที่สุดนะครับสำหรับคนขายที่ เขาเรียกว่า คุณภาพนะก็จะทำแบบนั้นหลายๆท่านอาจจะแพ็คไม่เป็นนะครับก็อาจจะไปเรียนรู้ใน YouTube อะไรมีให้เยอะแยะหลายๆคนแพ็คออกจะบ่อยนะครับเพราะฉะนั้น การแพ็คสินค้าเนี่ย ผมว่าถ้ามันดีจากต้นทางแล้วมันก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาประสบปัญหาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าถ้าคนขายต้นไม้เนี่ย แพ็คไม่ดีนะนอกจากต้นไม้คุณสวยแล้วคุณแพ็คไม่ดีเนี่ยเจอขนส่งเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เราไว้ใจอะไรขนส่งไม่ค่อยได้ถูกไหมฮะเพราะว่าขนส่งเนี่ยบางที่ก็ดีบางที่ก็ไม่ดีนะฮะเพราะว่ากว่าจะถึงเราเนี่ยมันอาจจะหลายๆทอดมันก็อาจจะเกิดให้นะครับเกิดความเสียหายกับต้นไม้หรือกล่องวัสดุของเรานะครับวัสดุเนี่ยก็จะบอกว่ามีทั้ง กล่องแล้วก็ตะกร้าทีนี้เคสเนี้ยต้องบอกว่าผมก็คือสั่งต้นไม้มาเนาะนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในตะกร้านี่แหละนะฮะ ก็แพ็คเป็นแบบตะกร้าต้นไม้ก็ ไปประมูลไงไปประมูลเนี่ยเขามันก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรหรอกนะครับแล้วก็ค่าส่งเนี่ยเราก็ส่งเองนะครับค่าส่งชุดนี้ของผมเนี่ยคือ150 บาทนะสำหรับตะกร้านี้แล้วทีนี้จะให้ดูอะไรมา ว่ากันซะเนิ่นนานนะ คือจะบอกว่าถ้าใครขายต้นไม้อ่ะถ้าเจอขนส่งที่มันไม่ดีเราใช่ไหมเราก็ต้องมีการเคลมถ้าต้นเสียหายเราก็ต้อง เสียต้นใหม่ให้ คนซื้อนะครับคือต้องเคลมเพราะฉะนั้นกับกายที่จะได้กำไรนิดหน่อยนะจะบอกว่าณปัจจุบันต้นไม้มันไม่ได้กำไรเยอะแล้วคือไม่เยอะเอาง่ายๆนะยกเว้นสายพันธุ์ที่เขาโด่งดังมีราคาสูงจริงๆแล้วก็คนทำมานานแล้วแล้วขยายพันธุ์เก็บไว้เยอะแล้วต้นทุนมันก็เหลือน้อยเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมเจอจะบอกว่ามันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยขาดทุนได้อะ นี่เลย สิ่งแรกก่อนเลยเนี่ยอันดับนี้ ตะกร้านะครับ แล้วผมยกให้ดูนะมันยังพอยกได้อยู่ นี่ผมเอา ดูแล้วก่อน นี่ เอาอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยดูซะก่อน150 บาทค่าส่งนะ แต่การล็อกของผมเนี่ยดูแล้วเขาล็อกแล้วก็เขาห่อข้างในค่อนข้างโอเคเลยนะเพื่อนๆ แต่อาจจะเป็นด้วยเรื่องของวัสดุก็คือตะกร้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ ตะกร้าเก่าหรือเปล่า อ่ะผมไม่แน่ใจว่ากล้องมันโฟกัสไหมฝนตกอีกแล้วนี่ ตกอีกแล้ว เขาล็อกดีนะ ล็อกด้านล่างนะครับล็อกด้านข้าง ล็อกตะกร้านะครับเพียงแต่ว่าจุดของผมเนี่ยจะบอกว่า นี่ ตะกร้าที่เขาใช้อะครับคือ มันเปาะไปเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ดูดิเนี่ย ฟังเสียง คือเล่นได้เลยเนี่ย โอ้แบบเนี้ย ดีนะที่ต้นไม้อ่ะมันไม่เป็นไรเนาะ นี่เขาก็คงยกมาแล้วก็ มันขาดข้างบนนี่กรอบมากดูดิ เนี่ย ตะกร้าแบบโคตรกรอบเลยอ่ะเป็นข้าวเกรียบเลย มาทีนี้เดี๋ยว ลองมา แกะดูแล้วกัน เฮ้ย ร่วงไปแล้ว เดี๋ยวมาดูต้นไม้ โอ้โหขนาดตัดตะกร้ายังแบบกล็อกกล็อกเลยขนาดตัดอะ ต้องเบากันละ เพื่อนอาจจะไม่เห็นนะ เขาอะก็แพ็คมากับต้นนะโอเคอยู่ นะครับแต่ว่า เรื่องของการใช้วัสดุอย่างที่บอกแหละครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าใส่ใจสักนิดนึง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราก็ไม่รู้เพราะว่าค่าตัวของต้นนี้มันก็ ไม่ได้แพงอะไร ดูตะกร้า <laughs> กรอบเป็นข้าวเกรียบเดี๋ยวผมหักให้ดูนะ <laughs> โอ้ยตาย แพ็คมาดีต้นไม้ไม่น่ามีปัญหาครับ นี่ต้นไม้ กล้องน่าจะโฟกัสนะเดี๋ยวผมดูกล้องก่อนนะ เผื่อมันตรงมันตัดอะไรอีก โอเคได้อยู่ ก็ฝากทั้งคนขายด้วยนะครับเพื่อนๆคนที่ขายต้นไม้นะครับก็ถ้าไม่อยากเคลมนะครับก็ ใช้วัสดุที่ค่อนข้างโอเคหน่อยผมก็เข้าใจอยู่นะว่าณตอนนี้คือค่าขนส่งมันก็แพง นะครับแล้วก็ ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมันก็แพงแล้วก็ต้นไม้ณปัจจุบันคือราคามันก็ไม่ได้สูงมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือก็อย่าลืมว่า คนที่ซื้อต้นไม้เนี่ยนะครับ เขาก็อยากได้ต้นไม้ที่มันราคา เขาก็อยากได้ต้นไม้ที่มันสภาพสมบูรณ์เนาะดีกว่ามานั่งแก้ปัญหาทีหลังแต่เคสนี้ผมก็ไม่ได้เคลมนะเพื่อนๆ ต้นนี้ชื่อต้นอะไรนะจำไม่ได้ละ ไปประมูลมาครับในกลุ่มต้นไม้ฟอกอากาศ หยุดซื้อต้นไม้ไปนานนะแต่ว่าต้นจะบอกว่า ต้นนี้คือผมชอบมานานอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสซื้อเขาแค่นั้นเอง มันแพงตอนนั้นนะ เสาก็ โยกได้แต่ไม่เป็นไรหรอก อ่ะเดี๋ยวให้ดูต้น หน้าตาเป็นอย่างนี้เพื่อนๆชื่ออะไร ตระกูลอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ก็แล้วกัน นะครับ มาแกะดู ถือว่าเป็น เป็นรายการ inbox นะฮะ inbox ไปก็แล้วกันแล้วก็ มาบ่น inbox <laughs> กล่องซื้อต้นไม้หลังจากไม่ได้ซื้อมานานนะฮะแล้วก็ inbox กล่อง ขนส่ง มาเล่าอีกขนส่งผมอยู่ในบ้านใช่ไหมผมอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ย ขนส่งเขาก็มาเรียกพี่ครับ พี่ครับมีของมาส่งครับ ผมอยู่ในบ้านเปิดตู้เย็นอยู่เนาะผมใช้เวลาไม่ถึง 15-20 วินะผมก็ออกไปดูเลยคือผมจะเงื้อมองก่อนผมเอ๊ะผมก็ไม่เห็นอะไรไงผมก็ใครเรียกตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเขามาส่งของ มองไปอ้าวไม่มีใคร นี่แล้วก็ ลืมมองหน้าบ้านไงก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ แล้วก็ปิดตู้เย็นก็เดินออกไปดูเห็นตะกร้าวางอยู่ก็แบบโห บอก ไปไวมาไวนะปกติ คนที่มาส่งของผมเนี่ย เขาจะรู้ เขาจะผมไม่อยู่บ้านนี่คือเขาจะวางมีจุดวางอะไรเขาส่งกันบ่อยเขาก็จะค่อนข้างรู้แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่นะ สงสัยวางเสร็จปุ๊บเราก็ขับรถหนีไปเลยนะ คือจริงๆแล้วขนส่งถ้าได้ดูคลิปนี้ใครทำนะก็ คือเอามาให้ดูก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยสภาพเนี้ยมันเราควรจะรับไหมคือถ้าต้นไม้อะมันโอเคทุกอย่างนะผมก็มีปัญหาอย่างเคสเนี้ยคือต้นไม้มันโอเคไงผมก็เลยไม่ได้โทรตามอะไรเขานะฮะแต่ถ้าเกิดต้นไม้มันมีความเสียหายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเคลมกันอีกนะก็ต้องโอ้โหเลี่ยงเยอะนะ ยังไงก็ฝากแค่นี้แหละนะฮะมาบ่นเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะ ไปละ ฝากถึงคนขายฝากถึงคนขายก็เสียค่าส่งแล้วก็ให้ดูให้มันสมเหตุสมผลนิดนึงตะกร้าร้าน20 บาทระดับ35 บาท40 บาทมันก็โอเคมันก็เหนียวอยู่นะเพราะผมก็ใช้ส่งของให้เพื่อนๆที่มาขอแบ่งปันต้นไม้ไปไงผมก็ทำส่งมันก็โอเคนะครับมันไม่ได้แตกหักอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าส่งรูปมาก็เห็นรูปก็มันสภาพปกติทั่วไปเนี่ยแต่ถ้ามาอย่างเงี้ยตะกร้ามันเปราะเกินนะถ้ามันเกิดความเสียหายมาเคลมเดี๋ยวก็อย่างงู้นอย่างนี้อีกเพราะว่าขนส่งเราไปควบคุมเขาไม่ได้ไงว่าเขาจะทำของเราดีหรือไม่ดีเนาะ ก็โอเคแค่นี้แหละมาบ่นนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ